สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ NokBan Channel วันนี้จะนำท่านผู้ฟังทุกท่านมารับฟังเกี่ยวกับเรื่องของบุคคลสี่จำพวก เราเป็นแบบไหน ลองฟังดูนะคะ ทำไมถึงต้องพูดว่าบุคคลหรือคนเรานั้นถูกแบ่งออกเป็นสี่จำพวก วันนี้ NokBan Channel มีคำตอบมาให้ท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ เราเกิดมาเริ่มแรกทำแต่ความชั่ว สุดท้ายกลับกลายเป็นคนดีก็มี เราเกิดมาอยู่ในสังคม ในสิ่งแวดล้อมที่ดี อาจจะหลงผิดทำชั่วบ้างก็ได้ ท่านผู้ฟังคะ เกิดมาบนโลกใบนี้ หากเราไม่มีสติอยู่กับปัจจุบัน วิบากกรรมทั้งดี ไม่ดี มันก็จะให้ผล จะพัดพาเราไปในทางไหนก็ได้ บางคนเกิดมาดีพร้อมทุกอย่าง ตลอดชีวิต ก็มีแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ ส่วนบางคนเกิดมาก็ทำแต่สิ่งไม่ดี ทำแต่ความชั่ว เขาก็ทำความชั่วไปตลอดชีวิต ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้ตรัสแยกบุคคลที่มีความเป็นอยู่แตกต่างกัน เช่นนี้ไว้ว่า บุคคลนั้นมีอยู่สี่จำพวก บุคคลจำพวกที่หนึ่งคือ บุคคลผู้มืดมามืดไป บุคคลประเภทนี้เป็นผู้เกิดในตระกูลต่ำ ไม่มีศีลธรรม ประพฤติทุจริต คือทำแต่กรรมชั่ว บาปกรรมทุกอย่างอันจะเป็นทางนำไปสู่ความเสื่อม ความทุกข์ ไม่มีสติปัญญาที่จะสามารถกลับตัวกลับใจ มืดมาแล้วก็มืดไป เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะทำอะไรก็ทำแต่กรรมชั่วค่ะ บุคคลประเภทที่สองคือ บุคคลที่มืดมาสว่างไป บุคคลผู้เกิดในตระกูลต่ำ ไม่มีศีลธรรมเช่นเดียวกัน แต่ยังพอมีบุญ ท่านทั้งหลาย วันเวลาผ่านไป มีสติเกิดปัญญา พบเจอผู้รู้ ตักเตือนสั่งสอน พอพบเจอคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า กลับตัวกลับใจได้ ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง บุคคลประเภทที่สองนี้ ถือว่าเป็นบุคคลที่น่ายกย่องค่ะ บุคคลประเภทที่สาม ก็คือ บุคคลผู้สว่างมา แต่มืดไป บุคคลผู้เกิดในตระกูลที่สูง มีศีลธรรม ครอบครัวทำแต่ความดี สร้างแต่คุณงามความดี แต่ตัวเองกลับมีความคิดตรงกันข้าม หลงผิด ก่อการเบียดเบียน ทำให้ตนเองและผู้อื่นนั้นเดือดร้อน ไม่รู้จักบาปบุญ ไม่รู้จักเวรกรรม เจอผู้รู้แนะนำสั่งสอน ก็ไม่ฟัง คนแบบนี้น่าเสียดาย มาอยู่ในที่สว่างแล้ว แต่กลับมืดไป และบุคคลประเภทที่สี่ ก็คือ บุคคลที่สว่างมา สว่างไป ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ บุคคลในประเภทนี้ก็คือบุคคลที่เกิดในตระกูลที่สูง มีศีลธรรม ทำแต่ความดีงาม ทำแต่บุญบารมี มีบุญเก่ามากมาย มีปัญญา พบเจอนักบวช พบเจอนักปราชญ์ เจอผู้รู้ เจอครูบาอาจารย์ที่ดี ก็เคารพเชื่อฟัง เจอคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็เกิดศรัทธา เจริญรอยตาม ก้าวเดินบนเส้นทางที่ถูกต้อง สว่างมา แล้วก็สว่างไป ท่านผู้ฟังทุกท่านคะ นี่คือบุคคลสี่จำพวก ที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ท่านได้ทรงตรัสเอาไว้ ในโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอนค่ะ คนไม่ดีในวันนี้อาจจะเป็นคนดีที่สุดในวันข้างหน้าก็ได้ คนที่ดีที่สุดในวันนี้อาจจะเป็นคนเลวที่สุดในวันข้างหน้าก็ได้ เราไม่ต้องไปประเมินผู้อื่น วันนี้เราลองประเมินตนเองดูซิว่า ปัจจุบันนี้เราเป็นบุคคลประเภทไหน ถ้าดีแล้วก็ดีสืบต่อไปเรื่อย ตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาท หมั่นสร้างบุญสร้างกุศล สร้างบุญบารมี เพื่อเสริมบารมีตนเองให้ดีๆยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ แต่ถ้าเราไม่ดีก็ลองตั้งสติ ข้าพเจ้านี้จะเอายังไงต่อไปดี กลับตัวกลับใจมาเดินทางสว่างก็ยังทันค่ะ ไม่มีอะไรสายเกินไปแน่นอน เพราะว่าในโลกนี้ก็ไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่มีใครที่จะไม่ดีร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ ให้เราเป็นคนตัดสินใจทางเลือกทางเดินของเราเองว่าเราจะเดินเส้นทางไหนดี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ